ภัททิยารู้ตัวว่าโง่งมก็ตอนที่มาทวีเอ่ยถามว่ามีงานอะไรที่เธอทำได้ เด็กที่เติบโตมาอย่างอัตคัด กระเสือกกระสนหาความรู้ใส่ตัวได้เพียงนิด จะเอาความสามารถจากไหน ที่พูดว่าจะตอบแทนก็เพียงอยากให้เราทั้งคู่แยกย้ายกันไป โดยไม่ต้องมีอะไรค้างคาเท่านั้น เมื่อนึกได้ว่าตัวเองไร้ความสามารถ เหมือนเป็ดตัวหนึ่งที่เพียงว่ายน้ำเพื่อหาอาหาร บินต่ำเตี้ยก็เพียงเอาตัวรอด หัวใจก็พลันชาหนึบ หนูไม่มีความสามารถพิเศษอะไรหรอกค่ะ เธอบอกว่าอยากตอบแทน หนูพูดแบบนั้นเพราะไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณคุณไงคะ หนูก็แค่อยากทำอะไรสักอย่าง แล้วเราก็แยกย้ายกันไปโดยไม่ต้องมีอะไรค้างคา คำพูดต่อต้านพ่นยาวเหยียด ภัททิยาทำตัวเหมือนลูกแมวจรจัดที่ทำอวดดีต่อต้าน ขู่ฟ่อไม่สนแม้อีกคนเพิ่งจะช่วยชีวิต ปกปิดภายในทั้งที่หม่นเศร้าและหวาดกลัว เปราะบางราวแก้วราวที่จวนแตก เธอทำเหมือนฉันเป็นตัวเชื้อโรค ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่คนที่สูงส่งอย่างคุณ สมควรแล้วล่ะคะ ที่มาคอยป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของคนที่เกือบจะฆ่าตัวตายอย่างหนูน่ะ ภัททิยาเอ่ยเสียงสั่นด้วยหมดความอดทน ข้อเท็จจริงเรื่องที่เธอคิดจบชีวิตถูกเผย ให้มันรู้กันไปเลยว่ามาทวีไม่ควรพาตัวเองมายุ่งเกี่ยวกับคนที่ทั้งเคว้งคว้างและสับสน เมื่อคืนคุณพาหนูไปด้วยเพราะกลัวหนูกลับไปทำเรื่องโง่ๆซ้ำอีกรอบ แต่ยอมรับความจริงเถอะค่ะคุณม่าน คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าหนูจะฆ่าตัวตายอีกเมื่อไหร่ และคุณก็เฝ้าหนูตลอดไปไม่ได้ สิ้นประโยคนั้น ระหว่างเราก็เงียบลงชั่วขณะ มาทวีตวัดปลายนิ้วเปิดไฟเลี้ยว ก่อนหมุนพวงมาลัยเข้าจอดข้างทาง ภัททิยานึกว่าอีกฝ่ายคงยอมปล่อยเธอไปตามทาง จึงขยับกายเตรียมก้าวลงจากรถ ทว่าข้อมือบางกลับถูกรั้งไว้ ฉันไม่ได้จอดให้เธอลง มาทวีอธิบายสั้นๆ ใบหน้าสวยคม ราบเรียบเกินคาดเดาความคิด ก่อนพูดต่อ จะใช้แรงงานก็ได้ ทำงานบ้าน ทำอาหาร ไม่ได้สักอย่างเลยเหรอ รู้ขนาดนี้แล้ว คุณยังต้องการให้หนูตอบแทนอยู่อีกเหรอคะ ฉันรู้ว่าเธอสับสนกับอะไรก็ตามที่ถาโถมใส่ตอนนี้ แต่จะเอาไงก็พูดมา จะไม่ตอบแทนกันฉันก็ไม่ได้ว่า แต่เห็นว่าไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณ ฉันก็เสนอทางเลือกให้ อะไรกัน ภัททิยากัดปาก รู้สึกโง่เพิ่มขึ้นเท่าทวี เพราะตามความคิดอีกฝ่ายไม่ทันสักอย่าง บางครั้งมาทวีก็ทำเหมือนแค่อยากช่วย ไม่ได้คาดหวังอะไรตอบแทน แต่บางครั้งก็ให้ความรู้สึกราวกับว่า หากเธอไม่ชดใช้อะไรคืนให้ ก็จะตามวนเวียนไม่จบไม่สิ้น คุ้มค่ากับที่คุณยอมโดดน้ำลงไปช่วยหนูไหมคะ อย่าถามมาก แค่บอกฉันว่าเธอสามารถทำอะไรได้ หนูไม่เข้าใจคุณสักอย่างเลยค่ะคุณม่าน คุณจะเสียเวลากับชีวิตหนูทำไมนัก ไม่ตอบคำถาม แต่เลือกเถียงสวนไปทันควัน ในยามนี้ไม่เพียงแค่หวาดระแวง กลัวตัวเองเป็นของเล่น ให้คนรวยล้นฟ้าใช้สนองความเมตตาที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ ยังสะท้อนใจเจ็บอยู่ลึกๆ ว่าเหตุใดแม่ถึงไม่เคยทุ่มเทเพื่อให้เธออยู่ในสายตาแบบนี้บ้าง ฉันจะทำเฉพาะสิ่งที่อยากทำ ถ้าตัวฉันไม่คิดว่ามันเสียเวลา เธอจะมาคิดแทนฉันทำไม เพราะสิ่งที่คุณทำมันเกี่ยวพันกับตัวหนู สงสารกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ มาทวีไม่พูดอะไร ดวงตาคมสีน้ำตาลอ่อนมองศพเธอตรงๆ แวบหนึ่งภัททิยารู้สึกเหมือนเห็นบางอย่างปรากฏ มันคล้ายเขาความโศกเศร้าและหวาดกลัว แต่เธอไม่อาจตีความหมายที่ซุกซ่อนอยู่ในนั้นได้ เอาเถอะค่ะ เมื่อก่อนหนูเคยช่วยงานครัวอยู่ในร้านอาหาร ถ้าเป็นงานนี้หนูก็พอทำได้ งั้นก็ตามนั้น มีอีกเรื่องที่คุณควรรู้ก่อนค่ะคุณม่าน อะไร แม่หนูเอาหนูไปทิ้งไว้สถานสงเคราะห์ตั้งแต่6 ขวบ หนูไม่มีหัวนอนปลายเท้า เป็นแค่พนักงานล่างๆของบริษัทที่คุณเพิ่งจอดรถรับหนู แล้ว เผื่อคุณรังเกียจค่ะ ภัททิยาเอ่ยเสียงแผ่วในช่วงท้ายประโยค มีคนจำนวนไม่น้อยทำพฤติกรรมคล้ายรังเกียจหลังทราบประวัติส่วนนี้ มาทวีเองก็ควรต้องรู้ก่อน เก็บนามบัตรฉันไปด้วย พร้อมเริ่มงานเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา คุณไม่เปลี่ยนใจเหรอคะ เธอเคยฆ่าใครตายเหรอแพร มาทวีถามเสียงกดต่ำ ซ้ำยังเรียกกันด้วยชื่อเป็นครั้งแรก ภัททิยาอึกอักทำตัวไม่ถูก เราสองคนไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ไม่ใช่เรื่องที่คนอย่างมาทวีจะต้องเรียกกันด้วยสรรพนามคล้ายสนิทสนม ไม่เคยค่ะ งั้นก็จบเรื่อง ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องเปลี่ยนใจ นานแค่ไหนคะ ภัททิยาถามรายละเอียด เธอคงไม่อาจปฏิเสธงานนี้ พอรู้แก่ใจว่าอย่างไรเสีย ก็เป็นหนี้บุญคุณอีกฝ่าย ฝืนตอบแทนให้มันจบ แล้วแยกย้าย ยื้อกันไปคงรังแต่จะทำให้เสียเวลา จากนี้จะได้ใช้ชีวิตตามทางของตัวเองเสียที หนูต้องทำอาหารให้คุณนานแค่ไหน ตามใจเธอ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรอยู่แล้ว แล้วถ้าหนูไปทำแค่ครั้งเดียว ถ้าเธอคิดว่าการที่ฉันยอมกระโดดน้ำลงไป เทียบเท่ากับการทำอาหารแค่มื้อเดียวก็ตามนั้น คุณบังคับหนูทางอ้อมชัดๆ แล้วแต่เธอจะคิด พูดจบก็หันหลังกลับไปสนใจถนนเบื้องหน้า มาทวีไม่เสียเวลาอธิบายอะไรต่อให้มากความ มือเรียวกำพวงมาลัยแน่น ก่อนบังคับรถยนต์ทะยานตรงไปข้างหน้า ปล่อยบทสนทนาระหว่างเราจบลงทั้งอย่างนั้น กระทั่งส่งภัททิยาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์ จึงกลับคอนโดของตัวเองไปหยดฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีเก่าซอมซ่อส่งเสียงดัง เวลาค่ำภายในบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้อายุหลายสิบปี บัดนี้มีเสียงสองแม่ลูกดังแทรกเป็นระยะระยะ พี่สาวคนนั้นคือใครเหรอแม่ ที่มาบ้านเราเมื่อคืน เด็กชายรูปร่างอ้วนท้วน เอ่ยถามผู้เป็นแม่ ขณะนั่งทำการบ้านอยู่บนพื้น ด้วยไม่มีแม้โต๊ะเขียนหนังสือ หญิงวัยกลางคนใบหน้ายับย่น ฉาบไปด้วยฝ้ากระระบายยิ้มอ่อน ทำงานกรำแดดกรำฝนตั้งแต่สมัยยังสาว ความงดงามตามวัยก็ค่อยๆจางลงจนเกือบสิ้น เบาๆลูก ภัททาปรามทันควัน มือกร้านยกแต่ปากเชิงบอกให้ลูกชายช่วยลดเสียงลงหน่อย จุดนี้คือห้องนั่งเล่นแคบๆ นอกจากโทรทัศน์รุ่นเก่าและตู้เย็นตัวเล็กก็แทบไม่มีเฟอร์นิเจอร์อื่น แต่กระนั้นเมื่อเด็กชายนอนเหยียดกายเขียนหนังสือยังเกือบเต็มพื้นที่ แม่กลัวพ่อได้ยินเหรอ เขากินเหล้าอยู่ชานบ้านข้างนอกโน่น เธอน่าเงียบๆไว้ แล้วตกลงพี่สาวคนนั้นคือใครล่ะแม่ เด็กชายถามต่อ แต่ยอมลดเสียงลงตามคำขอ เมื่อวานก่อนฝนตก หญิงสาววัย20ต้นๆคนหนึ่งมาหาแม่ที่บ้าน ทั้งคู่พูดคุยกันอยู่ด้านนอก ท่าทางคล้ายมีปากเสียงรุนแรง แต่เขายังเด็ก จึงถูกแม่กำชับให้อยู่ในบ้าน จึงไม่ทันได้ยินบทสนทนา นั่นน่ะยายแพร ลูกสาวแม่กับผัวเก่า ที่แม่เคยเล่าว่าพีทมีพี่สาวน่ะเหรอ อืม คนนี้แหละลูก แววตาหม่นหมอง ฉายประกายวาววับ ยามเอ่ยถึงลูกสาวคนแรก ภัทราขยับกายเข้าใกล้ลูกชายวัย14 ปี พลันยกมือลูบศีรษะ ก่อนเอ่ยเสียงเครือด้วยความรู้สึกตื้นตันพวยพุ่งขึ้นมากลางอก พี่เขาเรียนจบปริญญาเลยนะ มีการมีงานทำใหญ่โต โตขึ้นพีทก็เอาอย่างพี่เขานะลูก บอก เด็กชายพยักหน้าแทนคำตอบ รับรู้จากคำบอกเล่าของแม่ตั้งแต่วัยเด็กว่ามีพี่สาวคนหนึ่ง ภัททิยา แปลว่าผู้มีความเจริญ ปัจจุบันพี่สาวคงมีชีวิตดีตามชื่อที่แม่ตั้ง ดีเด่ขนาดนั้นแล้วไล่ส่งมันไปทำไม เสียงแข็งตะโกนดังโหวกเวกนำมาก่อนตัว ชายวัยกลางคนเดินโซเซเข้าประตูมาพร้อมกลิ่นเหล้าเหม็นหึ่ง หนวดเครายาวเป็นตอ ส่งผลให้ใบหน้าคล้ำแดดยิ่งดูดุ ภัทราสะดุ้งเฮือก ร่างผายผอมยันกายลุกขึ้น ปรี่เข้าขวางหน้า อยู่กินฉันสามีภรรยามาเกือบ20 ปี ผัวตัวดีไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้แต่กินเหล้าเมายาไปวันๆ เวรกรรมเธอเสียจริง ลูกกู มึงจะมายุ่งอะไร ภัทราตวาดเสียงดังพอกัน เงินทองจะเอาเท่าไหร่ก็เจียดให้ แต่ไม่อาจนิ่งเฉย ยามสามีเอ่ยถึงลูกสาวคนแรก ภัททิยาหลุดจากขุมนรกนี้ไปได้นั่นก็ดีแล้ว ครอบครัวเสงเคร่งอย่างนี้ไม่ควรให้ลูกรับรู้ มึงโง่กูก็ต้องเสือก ลูกมึงทำงานดีนัก ก็หัดขอตังมันมาใช้บ้าง ข้าวสารไม่มีจะกรอกหม้อ ยังทำยโสไล่ส่งมันไปอีก แล้วเงินที่มึงเอาไปลงขวดเหล้านั่นล่ะ เรื่องของกู งั้นเรื่องของลูกกูมึงก็อย่ามายุ่ง ภัทราตวาดแหว พลันยกมือชี้หน้า คนเฮงซวยพันนี้ ถ้าสารแนเรื่องลูกสาวคนแรกเธอเมื่อไหร่ ถึงต้องเอาเลือดหัวออกให้รู้สำนึกก็จะทำ เออ กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามึงดีสักแค่ไหน หมามีลูกมันยังเลี้ยงได้ แม่อย่างมึงเสือกเอาลูกไปทิ้งไว้สถานสงเคราะห์ ไอ้เฮียนี่ มึงหุบปากไปเลยนะ พ่นถ้อยคำพรุสวัสดด้วยหมดความอดทน ผู้เป็นสามีเห็นคราวนี้เอาจริงก็ยอมอ่อนลงกึ่งหนึ่ง ร่างโซเซก้าวออกไปนั่งที่ชานบ้าน ตั้งวงเล่ากับพวกพ้อง ไม่สนแม้ฝนด้านนอกยังโหมกระหน่ำ ภัทราผ่อนลมหายใจสงบสติอารมณ์ ก่อนเอ่ยปากบอกลูกชายคนเล็กย้ายเข้าไปทำการบ้านต่อในห้อง กลัวได้ยินคำพูดแสลงหู เพราะไม่รู้คืนนี้สามีตัวดีจะพานหาเรื่องกันอีกยกหรือไม่ คล้อยหลังลูกชาย ร่างผายผอมก็ทรุดลงไม่เป็นท่า คำพูดของสามีทิ่มแทงใจ จนหยดน้ำใสเอ่อคลอหน่วย อดีตตนเลวยิ่งกว่าหมา ข้อนี้รู้ดีแก่ใจ ปัจจุบันจึงเพียงหวังว่าลูกสาวจะอโหสิกรรมให้ และใช้ชีวิตของตัวเอง โดยไม่ต้องเหลียวมองทางนี้อีก กว่าภัททิยาจะเอาโทรศัพท์มือถือที่เสียไปซ่อม ก็ผ่านไปหลายวัน หลังเกิดเรื่อง ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้ว จึงไปไหนมาไหนได้สะดวก และคล้ายว่ามวลเมฆดำทะมึน ที่เคยปกคลุมจิตใจจนหม่นหมอง ก็พลอยจางลงตามกัน เมื่อค่ำวานนี้ก่อนเข้านอน จึงถือวิสาสะติดต่อหามาทวี นัดหมายเรื่องงานที่ตกลงกันไว้ จะได้จัดการให้จบ แต่เมื่อพาร่างมาเหยียบคอนโดมิเนียมของหล่อน กลับมีความกลัวผุดขึ้นกลางอก จนมือบางชุ่มไปด้วยเหงื่อ แค่ทำอาหารเพื่อตอบแทนที่หล่อนช่วยชีวิต หน้าที่เธอก็มีเท่านั้น จะไปได้หรือยัง น้ำเสียงเย็นเยียบดังขึ้น ขณะร่างสูงสาวเท้าเข้าใกล้ มาทวีนัดเธอไว้ในช่วงบ่ายแก่ๆของวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันหยุดของเราทั้งคู่ หลังยืนรออยู่ชั้นล่างของคอนโดมิเนียมได้ราว10 นาที มาทวีก็ลงมารับด้วยการแต่งกายง่ายๆ ทว่าดูแปลกตา ก็ไปสิคะ หนูเองก็ไม่ได้อยากอยู่นานนัก ตอบพลางแซงเชิดหน้า ทำเป็นไม่หยีระ แม้ภายในนึกครั่นคราม อะไรก็ตามที่อาจเกิด หลังเธอก้าวเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวอีกฝ่าย เชิญ ก็เดินนำไปสิคะ ภัททิยามาที่นี่ครั้งแรก หลังเพิ่งเฉียดความตายหมาดๆ เธอจึงไม่มีกระจิตกระใจสำรวจอะไรนัก คืนนั้นนอกจากพักพิงในห้องรับแขก และเข้าห้องน้ำ ก็แทบไม่ได้ย่างกรายไปพื้นที่ส่วนใด พอกลับมาเยือนอีกครั้ง ถึงเพิ่งสังเกตว่านอกจากห้องนอนและห้องครัวแล้ว พื้นที่ส่วนระเบียงด้านนอก สามารถมองเห็นวิวตึกรามบ้านช่องได้จนสุดลูกหูลูกตา ฉันให้คนซื้อของสดมาติดตู้ไว้ เธออยากทำเมนูอะไรก็ทำ มาทวีเอ่ยเรื่อยๆ ขณะเอนกายลงนั่งที่โซฟาห้องรับแขก ส่วนนั้นเชื่อมต่อกับพื้นที่ครัว กั้นด้วยผนังกระจกและโต๊ะอาหาร เป้าหมายของภัททิยาคือวัตถุดิบที่ถูกจัดเตรียมไว้ในนั้น พอรับรู้ว่ามาทวีสามารถออกคำสั่งให้คนของตนอำนวยความสะดวกได้สารพัด ยิ่งชัดเจนว่าแค่ทำอาหารไม่จำเป็นต้องเป็นเธอก็ได้ สมเพชกันขนาดนั้นเลยสินะ คุณกินอะไรได้คะ ภัททิยาเอ่ยถาม ขณะเดินแยกไปทางห้องครัว คนเราคาดหวังให้ถูกเห็นอกเห็นใจ แต่กลับสมเพชตัวเองหนักหน่วง ยามถูกสงสาร เธอเองก็เหมือนกัน ดวงตากลมโตร้อนเผา เพียงคิดว่าตนช่างอับจนหนทาง คืนนั้นหากมาทวีไม่ช่วยไว้ก็ตาย พอรอดก็ยังไร้สิทธิ์เลือก ติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเป็นอะไร เธอทำอะไรได้ฉันก็กินอันนั้น อย่าถามเหมือนว่าเธอทำเป็นทุกเมนูในโลก หนูถามก็คือถามค่ะ ถ้าคุณไม่พูด หนูก็จะทำตามใจหนู งั้นก็ทำตามใจเธอ ภัททิยาลอบผ่อนลมหายใจเหนื่อยหน่าย ค้นพบว่าการพูดคุยกับมาทวีเป็นเรื่องยาก ทว่าเธอในเวลานี้ไม่อาจต่อรองอะไรได้ เพราะเป็นหนี้บุญคุณ ซ้ำต่ำต้อยไร้อำนาจ ขืนทำเล่นแง่ คงไม่ต่างจากผูกบ่วงมัดคอ จำต้องอดกลั้น ความรู้สึกหนักๆที่กดทับกลางอก แล้วฝืนทำอาหารต่อไปเงียบๆ เวลาผ่านไปราว20 นาที กลิ่นหอมของน้ำซุปก็เริ่มโชยไปทั่วห้อง มาทวีย้ายมานั่งที่โต๊ะอาหาร ดวงตาคมมองตามร่างของภัททิยา ทุกจังหวะเคลื่อนไหว แต่ไร้คำพูด ระหว่างเราปกคลุมด้วยความเงียบงัน เหมือนตอนพบกันครั้งก่อน กระทั่งทุกอย่างจวนจะเสร็จแล้ว มาทวีจึงยอมเปิดปาก เห็นบอกว่าเคยทำงานครัวอยู่ที่ร้านอาหาร ทำไมถึงไม่เป็นเด็กเสิร์ฟ ภัททิยาเหลือบมอง ไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรจากคำตอบ เธอจะเป็นแค่เด็กล้างจาน คนทำอาหาร หรือแม้แต่เด็กเสิร์ฟ ก็ไม่เห็นมีจุดใดเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจที่แทบจะยืนอยู่แถวหน้าของประเทศสักนิด เจ้าของร้านสั่งให้หนูทำอะไร หนูก็แค่ทำตามนั้นค่ะ ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตำแหน่งงานตามใจชอบ คุณมีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ล่ะคะ แค่รู้สึกแปลกใจ เธอหน้าตาดี ถ้าทำงานรับลูกค้าคงจะทำกำไรได้มากกว่า หนูไม่ค่อยเข้าใจคำว่ารับลูกค้าของคุณนักหรอกค่ะ ถ้าคุณพูดแบบนี้เพื่อโยนหินถามทาง แล้วคิดทำอะไรที่ไม่ดี สาบานว่าหนูจะฟาดคุณด้วยไอ้นี่ เอ่ย พลางชูทัพพีในมือให้เห็นว่าตนไม่ได้พูดเล่น งานรับลูกค้า ถ้าตามที่ภัททิยาเข้าใจ คืองานที่อาจต้องเปลืองตัวบ้างนิดๆหน่อยๆ เธอไม่คิดทำอยู่แล้ว หากมันเป็นความเต็มใจ อย่างไรเสียงานนี้ก็มีเกียรติ แต่รู้ดีตนไม่ใช่คนเจนโลกเพียงนั้น เธอแค่กลัวเอาตัวไม่รอด ถ้าเกิดเรื่องยุ่งยาก ลำพังอยู่ที่นี่ในเวลานี้ ยังนึกครั่นคร้ามจนแทบไม่อาจสงบใจได้ลง รับลูกค้าก็คือต้อนรับลูกค้า ฉันไม่ได้หมายความอย่างอื่น เธอมีอะไรในหัวบ้างไหม นอกจากความคิดลบๆ มีค่ะ แต่อาจจะไม่ใช่กับคุณตอนนี้ มาทวีถอนใจ เห็นได้ชัดว่าหล่อนเหนื่อยหน่ายกับการต้องต่อล้อต่อเถียง แต่การรับรู้ว่าเธอเติบโตมาในสถานสงเคราะห์ คงไปจี้ต่อมสงสัยอะไรเข้า การพบกันวันนี้ แม้โดยรวมยังรู้สึกอึดอัด และคาดเดาไม่ได้ ทว่าในบางจุด ภัททิยาก็รับรู้ว่ามาทวีเลือกตามใจเธอมากกว่าจะบังคับ คุณป้าเจ้าของร้านไปทำบุญที่สถานสงเคราะห์บ่อยค่ะ แกก็คงเอ็นดูเพราะเห็นหนูตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10 ขวบ พอ18แล้วย้ายออกมาคงสงสาร เลยชวนไปทำงานด้วย หนูต้องใช้สมาธิทำอาหารค่ะคุณม่าน เธอก็ทำไปสิ คุณรบกวนหนู ภัททิยาขมวดคิ้ว อีกแค่นิดเดียวอาหารก็จะเสร็จ และเธอจะได้กลับ มาทวีไม่ควรตั้งคำถามอะไร กับคนระดับล่างที่แค่มาทำงานตอบแทน อีกแค่คำถามเดียว อะไรคะ เธอเคยกินเค้กไหม ฉันหมายถึงเค้กชิ้นเล็กๆ มีแต่แป้งกับครีม